ไก่หยุดสิพรุ่งนี้ใส่บาตรนะพรุ่งนี้ใส่บาตรนะ พรุ่งนี้ใส่บาตร แกงไก่มีไก่มีเลือดไก่ มีไก่ แกง เขียวหวานมะเขือ เขือช่ออุ้ยสองทุ่งเลยได้เห็นทุ่งนู้นเมื่อกี้นี่ก็ใส่ได้อะใส่สักหน่อย
แถวนั้นมีเยอะแยะ
นะใส่แถวนั้นก็ได้งั้นน่ะ
มันจะเยอะจะใหญ่
ใส่มะเขือนั่น มะเขือช่อด้วยหายาก บ้านเรายังไม่มี หมดพันเลย
รดน้ำ ผ้าออกดอกเหี่ยวออกดอกเหี่ยวอยู่
หมดพัน มันร้อนนะแดดมันจัดเลย
พุกรถพุกรถแค่ไหนแค่ไหนทุกวันเนี่ย
น้ำก็ลดมั่งไม่ลดมั่ง เปิดทิ้งไปเลย
ทำไอ้นั่นให้
แกงเขียวหวาน แกง มีพริกแกงก็พริกแกงนี่แหละ ที่กองใหญ่ ที่กองใหญ่เลย พุกมาแล้วเหรอ เขือก็เต็มกระมังเลย เขือเต็มกระมังเลยมะเขือเยอะๆชอบ ไก่ ไก่นี่ต้องส่งน้ำออกนะเนี่ย มันจะเป็นน้ำเนี่ยเป็นน้ำ ส่ง ใบโหระพา พริกแกงเขียวหวานไม่มีก็พริกแกงเผ็ดนี่แหละ ไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปนัด กะทิหนึ่งกอง กองใหญ่แกงเยอะเพราะหลายคนอ้วนไม่หมาน แกงใส่ แกงใส่กะทิใส่ ตั้งไฟก็จะคน ละลายแกง แกงก่อน สูงโทรหาอะไรหาอะไร ไก่ เออพริกแกงสีสวยนะ
ใส่ขมิ้น
สีสวย ขมิ้น มีเหลามีหน่อยนึง ไปน้ำลด ใส่ไก่ ใส่ไก่ก่อนเลือดไก่ไว้ทีหลัง ก็ใส่ไก่กวนให้ไก่สุก จับไก่ น้ำอันนี้น้ำพริกแกง ใส่เหลืองนะ น้ำพริกแกง จะเผ็ดแต่มั่งสีสัน
มันอร่อย
ปรุงด้วย
มันนัว
จะปรุงน้ำตาลปึก ใส่น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ มันปึกเป็นปึกๆนี่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำปี๊บ รสดีก็ใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ผงนัว ใส่เกลือ หน่อยดิมันเยอะ ซอสด้วยหน่อยนึงนิดหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ช้อนก่อน
ใส่น้ำตาลทรายด้วยช้อนหนึ่ง
พอ
ช้อนเบาๆช้อนเบาๆ
ไม่หวานค่อยใส่
เติมน้ำประมาณนี้ใส่กะทิ ใส่กะทิไปแต่ยังไม่ค่อยคนนะไม่ต้องคนเยอะ ประมาณนี้
เลือด
ใส่เลือดไก่ เลือดไก่เราก็จะใส่ทีหลัง นี่ใส่เลือดไก่
เลือดไก่แพง
ใส่มะเขือใส่มะเขือแล้ว เราก็จะมีมะเขือม่วงกรอบๆมะเขือยาว มะเขือเปราะมีไหมนะ
มะเขือเปราะไม่มีแผง
มะเขือเปราะไม่มี เราก็ใส่มะเขือยาวอย่างเดียว
แพงไม่มีมะเขือเปราะขายเลย
มะเขือเปราะไม่มีแผง เขืออะไรได้อะไรก็ได้ที่มี ก็ชอบไม่ใส่ก็ใส่มะเขือนี่ไม่มีใครกินกรอบๆนี่อร่อย อร่อยกินแล้วอะอร่อยใส่มะเขือแล
เหลือ้
วให้พวก สุกแล้วก็ใส่ใบโหระพาพวกเอาปะ
ให้พวกมัน แล้วแม่แกงเขียวหวานแล้ว
สุกปะ ใส่ใบโหระพาใส่ใบโหระพาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะชอบน้ำเยอะ เพราะกินกับขนมจีนเราก็จะกินใส่น้ำเยอะๆแบบนี้ก็แค่นี้แหละ